จงโชคดีสาม
มหาโหดครับ
สองหนึ่งไป ตึงตึงแล้ว
ลำดาบครับ
ตึงครับเกิดยังเกิด เรานะครับ ใจเย็นๆดูก่อนครับ ครับเขาแล้ว
ลาวภาพครับ
เป็นไฟเราหางนะครับครับวิ่งยาวๆเลย
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับมหาโหด
เล่าครับเล่าครับเล่าหาง
ลงซาซาตกไกลๆได้หลายคนที่งานจงโชคดี
พรเจริญครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไปได้ดีนะครับ
หมุนรวยรวยออกจากต้อง ติดทางดี นะได้มากหน่อยสมัยเบิ่งกันไป
ที่รี่เลย
วันนี้อากาศแจ่มใส เมื่อวานมีแต่รอลุ้นอย่างเดียว
อ่ะตะเว้นแล้วครับ
ล่างไป
สามสิบสี่สามสิบห้า ยังรอเวลา ยังรอ พวกเรายังรอคุณเบลูก โยกหาหมองอยู่หมองนอน
อ่ารอเวลาสุดท้ายครับ
ในตำ ขึ้นได้ ลงดีมีใช่แน่นอน
วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ
ขอจิงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป เฮ้ย ตึงตึงแล้ว
ลำดาบรุนแรงครับ พุทธิชัยเบิกฟ้า
ออกจากฐาน ต้นเต้นแล้วก็ไปลำดับ
ครับท่านที่นั่น มีจตุปัจจัยสู่นาฐานอยู่หลายนะครับหลายกำปั้น กับสู่แล้วสู่บ่อไหว ครับเป็นมาไฟลำดาบเด้อบุตรเอ้ย นะได้มากหน่อยสบายเบิ่งกันไปลูก ขอเป็นกำลังใจ
จังหวะสุดท้ายพุทธนะครับ
กดแล้วครับจังหวะสุดท้ายรอเวลาครับ
ครับ ขอเป็นกำลัง ซาซา ทุกใจใจดีหลาย
สร้างเผือกครับ
ขอทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย ไปได้บ่
ไปไปสร้างไป
ไปได้บ่ ไปได้ครับ ต้นไปไปได้เสยที่ลี่เลย
เปิดไปคือบางนี่
เจิดไปคือบางแล้วว่าไปได้
ว้าย ขึ้นแบบนี้งวกงวกนะครับ
ได้
ที่ชิงได้หมุนได้ไปอลอด
ไฟเลงได้ครับ
นะ
ที่ดีเลย
กลับไปได้นะครับไปได้ด
ออกแบีบเสียวๆแต่ก็ไปได้ครับ
กลับเบิ่งกันไปท่านเพราะว่าตัวเลขมันสูง
ครับไป
ล่างไป
ไปแบบด่วนๆนะ
ล่างไปลูกล่างให้งาม สี่สิบ หยุดใจเดียว สมควรแล้วแกเวลา
อ่าโยกแล้วครับ
โยก ตีลังกาปุ๊บปั๊บ
สวยงาม
หนึ่งในหนึ่งไทย
ครับ
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับ
เข้าสู่ระบบ การทำงาน
ช้างเผือก
เรียบร้อยแล้วขออนุญาตได้ได้เด้อ
สายพินครับ
กับขออนุญาตนะครับตัวเลขไผตัวเลขมัน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆดีหลาย
เรดาร์เต็มเรดาร์เต็ม
คุณทำได้ไหม กับพ่อใหญ่ไหมกับลูกหลานขอที่งานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ลัดป้าย
ไป
เฮ้ย
ไปได้นะ
ไปได้ครับที่รี่เลยไปได้ครับ
ครับ ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
แบบนี้เสียวหน่อยๆครับ
ทิศทางดี
คือยังมันพลิกตัวกลับเนี่ย
การเดินทางดีมากๆ
สายพินครับ
กลับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆกำลังได้ยี่สิบหก
เบนออกแล้วครับเขาลังเมฆ
กำลังได้สามสิบห้า นะ เบิ่งกันไปนะ
ล่างออกเดียวดอก
อ่าข่าวลังเมฆแล้วครับอ่ารอเวลาครับสายพินครับ
สวยงามเหลือเกิน
แสดงว่าสวยงามครับ
โยกติดเรียบร้อย
ติดแล้วครับ
ขึ้นสูงสูง
ร้านปูโยมครับ
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้เยอะๆ ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย
ไปจังๆเนาะ
ออกลม
ล้มนะครับ
ออกลมไปเลยครับโอ้ย อ่อนเลย
ล้มนะครับ องศานี่
ต้องเอาเบามาสู่แล้วครับโอ้ย
ต้องมีเบาละจังที่ รุ่นได้
โอ้ยออกลมแห้งครับมื้อนี้ เมื่อวานเจ้าใดมื้อนี้จะเป็นจั่งใดน้อ
ออกด้านซ้ายแล้วนะครับครับผม
ตามตอนต่อไปครับ
หัวไฟเปิด
องศาพอกับเกิบหรือไม่
อ่ารอเวลาสุดท้ายครับ
กับหมวกบคืดนะครับ
ใกล้ๆได้หลาย ขอให้ทีมงานแอปเทวดา
แอดเทวดาครับ
จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป
ไปลูกมา
ดันไป ดันไป
เออรับต่อมือดี
ไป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 
ที่รี่เลยเอาเมฆเรียบร้อยครับ
การเดินทางถือว่าเยี่ยมยอด
สุดยอดการเดินทางแล้วครับ
ครับ
ที่นี่เลย
เอาเมฆใหญ่โอ้ยเมฆมากผู้ดี
ครับผม
บ่เห็นข้อเห็นข้างแล้วครับ อ่ะรอเรียนลูกเลข
บินแบบจำจำ
สุดท้ายครับว่าจะได้เท่าใด
ทิศทางดี
ตกใกล้ๆได้หลายๆ
ซุปเปอร์เฮงแปดแปดครับ
ขอให้ทีมงาน ซุปเปอร์เฮงแปดแปด จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป เฮ้ย
อย่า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 
โอ
อ้ย่า อย่า
ลำดาบครับ ฟ้ามันไปได้ละ แต่ว่าก็ไปต่อได้ซ้ำใดครับลุ้นกันไปครับขอเมฆครับ
ไป เต้าลำในช่วงปลายๆครับครับผม แล้วก็ดันโตเข้าไม่หายไป
อ่ะ ตามต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงครับสิไหลบ่
ออกซ่า ตกไกลๆได้หลาย
สราชวงศ์ครับ
เป้าหมายคืออึ่งไข่นะครับขอทีมงาน สราชวงศ์ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปได้บ่ไปไปไปไม่ได้ไป
นี่ ครับนี่คือบุญคุณเงิน
โอ้ยลำ
กับ บุญคุณเงินช่าง
ก็เป็นไฟ ล่ำดาบ
ลำดับรุนแรงครับ
สอลาทง ช่างไม่ต่อย
ครับถอดบ่งามครับวันนี้เป็นเกลียวหลายรอบ
อ่ะสูไหมน้องสูไหม
อ่ารอบเวลาสุดท้ายครับสราชวงศ์ลำดับรุนแรงครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
นครเสาเหล่าครับ
นครเสาเหล่า จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ตา
ไปได้ปะ ที่รี่เลยขอแม่
กับการเดินทาง ดี มากในสำเร็จบังกันไป
ตรงน้อยของเมียไปละครับ บ่เห็นข้อเห็นข้างละครับ อ่ะติดตามเขาจะเป็นยังไงครับนครเสาเหลา
ด้านนอกที่ได้คอนเดอร์คนมาอยู่
ขึ้นสูงสูง
ไผ่สีทองครับ
ลงซาซา ตกใจใจใจหลาย ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ตึงตึงแล้
ถึงแล้วลำดับรุนแรงครับ
ว
โอ้ยออกลงไปแล้วก็ลำดาบครับ
รับเอาเด้อซุ้มมือของธงรับเอาเด้อครับผม ได้คล่องอยู่นะได้อยู่ลูกพี่เอาเลยครับ
ไหลครับ
เบรกแน่เด้อลูกเอ้ย
โอ้ยขึ้นไหล เบรกเนี่ยเด้อ
โยกลูกเบรกแน่เด้อ
โอ้ย
เบรกแน่จะเก้า บ้านบ่เนาะเออเร็วอยู่ดอกเร็วอยู่
อ๋อไหลจำเดียวแล้วครับ
เบรกลูกเบรก
ทำเวลาได้หลาย
เทพปากเก้าเก้าครับ
ขอยืมเงินเทพปากเก้าเก้า บวกมาดามกอบจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป สีกากบไป
ที่รี่เลย เทพปากเก้าเก้าครับ
เบิ่งปีไว้เด้ออย่าให้ปีหลุดมือนะ
การเดินทางดีครับจังหวัดแรก เบื้องล่างหัวข้อครับ
พี่รู้นี่บ่ได้เด้อเพิ่นบอก
อยู่หลังเมฆแล้วครับบ่เห็นข้อเห็นข้างแล้วครับ
อืม
เอกสารบ่มีบ่ได้
เริ่มโตนะครับเขาเมฆ เริ่มเห็นเป็นเงา
ไปใส่แล้ว
ตะคุ่มตะคุ่ม
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับเทพปากเก้าเก้าการเดินทางดีจังหวัดแรกแล้วครับ
อ้าว อยู่หลังก่อนที่
ตกใกล้ๆได้หลายๆ
สมคิดกันบอครับ
ขอจงเงิน สมคิดการบอก จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกฟ้า
ที่รี่เขาเมฆครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ใส่กอดเจ้าไหม
ควร ควรมันคือมาผีบัน
โอ้ย มาสร้างมันแล้วมันบ่มีเขา
เขาหลังเมฆแล้วครับ
โย
ให้ความสนใจด้วย
ออกมาผิดแล้วครับ สมคิดกันบ่
สองจังหวะ
ครับสมคิดการเบา
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับลุ้นกันไป
สื่อไม่แน่นาฬิกา
เทพสมพร อืม ตามเขาตามเขาตามเขา โอ้ยหางแกงดึงตัวเถอะเนาะ
อากาศกำลังดีวันนี้
โอ้ยหางแกงแห้งอีหลี เขาคอยไวๆเด้อ ฮะข้อดีแล้วอืม ลดความเบาละครับ บดตามบดตาม เลื่อนกันไปครับ ลดองศาลดระดับลดความเบาห้าสิบเก้าสิบ